สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องแล้วแต่ได้อีกแล้วนะคะวันนี้พี่แพนก็กำลังจะไปโฮมสเตย์เหมือนเดิมแต่ว่าวันนี้มีต้นมะพร้าวมาส่งนะคะทุกคนก็คนงานกำลังปลูกนะคะคือมันเต็มแล้วมันจะสวยขนาดไหนนะคะแล้วก็เทปูนรอบขอบสระโอ้ขี่เลี้ยวกูยานนี่เห็นแต่ว่ารถเป็นในนี้เลยนะไอ้น้องสูไอโอ้มันเสิร์ชหลายบักควายนี่ โอ้ยเนาะสิ่งกันขักอย่างแน่เนาะบักหลายเอ้ย
วันวันเหอรถกำลังเหอรถ
แห้งหนาดำๆนี่มึงขี่รถเร็วนะ
หมดเกี่ยวน้ำหนา ยัง
ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะโอเคยังไม่ดูห้องน้ำนะห้องน้ำอันนี้นะคะยังเหมือนเดิมจิ๊บจิ๊บโอเคเราไปดูข้างหน้าดีกว่า นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เอ้ยครบแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวให้ดูมุมนี้มุมนี้เท่ากันพอดีเลย จิ๊บจิ๊บนี่นะคะจากตรงนี้เดี๋ยวถอยให้ดูอีกถอยให้ดูอีก ต้องถอยพอใส่นี่กูนะ นี่ นี่นะคะก็คือครบแล้ว ครบทุกต้นแล้วนะคะทุกคนอันนี้ก็มาลงแล้วเขามาลงแต่เช้าแล้วพี่แพนยังไม่ตื่นนะคะก็เลยไม่ได้มาถ่ายให้ดูตอนเขาทำนะอันนี้เขาก็กำลังทำแหละเนี่ย ฝั่งนี้เสร็จแล้วสวยงามมากเลยทุกคนเอ้ย เดี๋ยวเทปูนเสร็จทางนี้แล้วก็ติดติดไฟนะคะพี่แพนติดไฟให้ก่อนเลยเดี๋ยวโควิดซามึงเจอกันกูเลย <laughs> นี่ โอ้ยสวยแรงสวยงามมากอันนี้เราก็เดี๋ยวจะพาเดินไปดูตรงที่เขาจะเทปูน เขากำลังเตรียมดินเลย อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน สวยมากเลยเนาะ ถ้าใครอยากนั่งตรงนี้พี่แพนก็จะมีโต๊ะมานั่งอู้ห้อนห้อนดัก โอ้ร้อนดังแรงค่ะพวงอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยเขากำลังจะเทพื้นปูนนะครับ อันนี้ก็คือกันกันดินตรงนี้คือลงมาจะได้น้ำน้ำจะได้เล่นได้อย่างสบายใจเออแล้วก็ ตรงเนี้ยก็จะปลูกหญ้า อ่ารอเลยก็คือเขากำลังเตรียมดินอยู่มันต้องเตรียมดินก่อนแล้วก็ค่อยเอาหญ้ามาลงเพราะว่าถ้าสั่งหญ้ามาเลยอ่ะหญ้ามันจะตายนะคะมาตามพี่แพนมาค่ะโอ้พร้อมไหมต้นตอนเย็นพี่ว่าวันนี้น่าจะเสร็จนะบันได พร้อมไหม พร้อมยกเลยนะ
ผมว่ายังไม่เสร็จหรอก
ก็มันจะขึ้นง่ายกว่าเดิมไงมันขึ้นไปถึงตรงนี้ตรงนี้เราก็ปีนขึ้นได้ใช่ไหมล่ะ
เอาอีต่อเนี่ย
เอาอะไร
นี่ คาใจไหม
เออ
คาใจไหม
มันก็จะมันก็จะมันจะลงไปแล้วมันก็จะ
งั้นต่อไปเลย
slope ขึ้น ขึ้นอย่างนี้ไง
ใส่นี่อะไรเรื่องพ่อ คาใจไหมจะถ่ายเนี่ย เดี๋ยวลงไปเปียกเลยเดี๋ยวมันเริ่มแตกแล้วเนี่ยถ้าไม่ใส่ทีเนี่ย
อ่าเอาเป็นว่านะครับ อยู่นี่
โอ้เสียแล้ว
เฮ้ยทำไมวันนี้กูรู้สึกอยากกินข้าวหลามวะ แหม มึงอยากกินข้าวหลามหรือว่ามึงอยาก
ก็เดี๋ยวพี่แพนมาถ่ายให้ดูตอนเย็นอีกทีนะคะจะเก็บบรรยากาศให้ดูเดี๋ยวมาเล่นน้ำด้วย บันไดน่าจะเสร็จขั้นนี้ตรงนี้นะคะอือวันนี้น่าจะเสร็จอ่าแน่นอนเพราะว่าเหลืออีกหลายชั่วโมงอยู่ แล้วก็ตรงนี้เราขึ้นไปได้ง่าย เพราะว่าเวลาเราปีนขึ้นไปมันเล่นยากเนาะเนาะใช่ไหม
ใช่ ขี้เกียจ
เอออยากเล่นคืออยากเล่นแต่ว่ามันขี้เกียจเพราะมันปีนนะคะมันมันมันคือเล่นน้ำก็เหนื่อยพอแรงแล้วเราต้องมาปีนอันนี้อีกก็เดี๋ยวตอนเย็นบันไดเสร็จอ่าพี่แพนก็จะมา
ขึ้นเพราะไอ้ ตรงปีนนี่แหละ อืม เสี่ยงคอ คอตกตายอีก
เล่นน้ำให้ดูเต็มระบบเลย แล้วก็พี่แพนสั่งชุดว่ายน้ำมาแล้ว
อืม
ใครอยากดูนมไม่ใช่ คือใครอยากดูพี่แพนเล่นน้ำนะคะ ก็ติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะคะ ทุกคนไม่พลาดแน่ๆ
พี่ว่าแกกล้าไหม แกกล้ากระโดดลงไหม
ไม่กล้าหรอก
อ่าสไลเดอร์เฉยๆจะไม่กล้า
ไอ้คนงานตัดเชือก
มันจะตาย
คนงานตัดเชือกเอาอยู่คนงาน
โอเคค่ะเดี๋ยวรอชมตอนเย็นนะคะบรรยากาศตอนเย็นในแพนถ่ายให้ชมอีกทีนะคะ ทุกคน นี่ค่ะอันนี้ก็ต่อจากเมื่อวานนะคะ ก็พี่แพนก็ให้พ่อแกทำบันไดเกือบเสร็จแล้วนะคะกันนี้ก็วันนี้ช่างก็เอา มาดูข้างในค่ะอ่าสุขภัณฑ์นะคะมาใส่ อันนี้จะเป็นอ่างล้างหน้าแล้วก็อันนี้โถส้วมใช่ไหม
ใช่พี่เอ้ยไม่โทฉี่
อันนี้โถฉี่ อันนี้โถฉี่เข้ามาไว้ข้างในก่อนเฉยๆเดี๋ยวมันจะแตก อันนี้คือส้วม อืม ส้วมเล็กใช่ไหมพี่แพนยิ่งตัวใหญ่ยังไม่แตกหรอ
เขายังไม่ประกอบพี่
นี่แล้วก็อันนี้นะคะ ก็ห้องนี้ห้องส้วมสองห้องแล้วก็จะมีห้องอาบน้ำหนึ่งห้องนะคะ เดี๋ยวดูข้างหลังก่อน มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นโถฉี่ตรงนี้ไหมนนท์ที่เขาทำ
น่าจะใช่
เนาะเพราะเขาต่อมาตรงนี้เนาะ แล้วก็กดน้ำ โอเคปะเราไปดูฝั่งนู้นกันนะคะ พี่แพนวันนี้ก็จะมา เล่นน้ำนะคะ วันนี้พี่แพนก็เตรียมชุดมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมาเล่นน้ำนะคะหายไปประจำเดือนแล้วมา
บิกินี่อย่างดีนะท่านผู้ชม
นี่ยังดี
<laughs>
นี่แน่
พี่โอมด่าอีก
ไม่ได้หรอ
เดี๋ยวก็รู้
ไม่เห็น เราถ่ายเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านแค่นั้นเองกลัวอะไรนี่เราก็มาถึงตรงนี้แล้วก็เตรียมโดดน้ำนะคะพี่แพนก็เตรียมชุดมาแล้ว ก็ ถอดเลยแล้วกันเนาะ อายเดียวเขินอะ โอ้ยเขินนะทุกคน อุตส่าห์เตรียมมาใส่ยังดี อ้าวกล้าค่ะ โอ้ไม่โป๊หรอกเนาะอะไรเนาะโป๊ไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่โป๊หรอกเนาะ
เหมือนพวกป่าเลยมาก
กูใส่แล้วอยากอายอายุทิ้งไปเลย ไปแล้วแล้วเราก็มาใส่ชูชีพทับเหมือนเดิมนะคะทุกคนก็คือพี่แพนใส่ อันนี้เราก็คือมาถ่ายปุ๊บใช่ไหมแล้วเราก็เตรียมรีบถ่ายเพราะพี่โอมไม่อยู่นะคะแล้วก็รีบถ่ายปุ๊บแล้วก็กระโดดน้ำเสร็จถ่ายเสร็จแล้วก็กลับบ้านเลยนะคะเพราะวันนี้ไม่ให้พี่โอมมาด้วยเพราะว่าเราจะใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ เออน้ำมันสวย
I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change.
ฝั่งนี้ก็
แล้วก็ไม่ไม่รีรอนะเราก็กระโดดเลยเนาะเอ็นดากไว้เดี๋ยวนะเอ็นดากไว้วะ
เอาเมีย
เอ้ยเขามีอันนี้ไหมเนาะโดดลงไปเจอ ไม่กล้าลง โอ้ยเสียวไม่ค่อยกล้าลงน้ำเลย
A few moments later.
ไม่ตามมาเลยตามเลยตาม ลงไปดีกว่าเนาะไม่ต้องกระโดดหรอกเนาะ
โดดแล้วกันแล้วพี่
อ้วนจริงๆไม่อ้วน
ดูในกล้องอ้วนตุ่มปะละ อย่าเหยียบตรงกลางพี่
แล้ว
อย่าเหยียบตรงกลาง
ทำไมอ่ะ
มันงอมันจะหัก
โอ้
โอ้
สูงเด็กไม่มาแล้วไม่ลงหรอกไม่ลงแล้วไม่ลงแล้ว โคตรมันเลยไอ้พายมันตีลังกาหน้าไงการหลังเรือกาหน้า
หน้าลงพี่
ทำไงวะ
ลองเบิ้งเอา
เปียก รอบแรกไม่เปียกกันรอบนี้เปียก เฮ้ยว่ายน้ำกลับหลังได้เว้ยสุดยอดไหมล่ะ สุดยอดเลย
It's Construct Productions. Hey.
บอกพอ
This is my favorite part right here.
โอ้ยมันไปเองดิ นี่ไปอย่างนี้ไม่ได้เลย
แค่มันตอนนี้มันไม่เรียกแรงหรอกค่ะ
เอ้ยได้แล้วไอ้ดอกได้แล้วเป็นไงล่ะมาแล้วเนี่ย
แค่นี้ก็ต้องดีใจเนาะ
โอ้ยไง ก็ใครที่ไม่เคยเห็นพี่แอนเล่นน้ำนะคะก็เล่นให้ดูแล้วนะ พี่แอนก็เล่นให้ดูเป็นตอนแรกแล้วมั้ง
เขาอยากเห็นพี่แบบใส่บิกินี่
ที่นี่เลยเหรอ
ใช่
ใส่แบบอ่าที่จะดึงเลยไหม
เสื้อในเกงใน
โอ้
พอพี่แดงขึ้นค่ะ เอออู้อันนี้แทงหลัง
เฮ้ยทำไมวันนี้กูรู้สึกอยากกินข้าวหลามวะแหม มึงอยากกินข้าวหลามหรือว่ามึงอยากไปหาน้องเขาวะกูอยากกินข้าวหลามจริงๆแน่กูรู้นะมึงคิดอะไรอยู่ไอ้โอมอย่าว่าเด้
โอเคแล้ว ก็เล่นน้ำเสร็จแล้วนะทุกคนก็ ขอกินก่อนกินข้าว การเล่นน้ำมันเหนื่อยอย่างนี้นี่เอง
อ ฉันจะบิดหมดบอกแล้วฉันจะโทรไปหาเธอขับรถไปด้วยความเร็วกันหนึ่งล้านปีแสงและฉันจะบิดหมดบอกแล้วรีบไปบอกรักเธอและตอนนี้เธออยู่ไหนช่วยบอกฉันละหน่อยเออฉันจะบิดหมดบอกแล้วฉันจะโทรไปหาเธอขับรถไปด้วยความเร็วกันหนึ่งล้านปีแสงและฉันจะบิดหมดบอกแล้วรีบไปบอกรักเธอและตอนนี้เธออยู่ไหนช่วยบอกฉันละหน่อยเออ
นะพอ เสียบ นี่เสียบตำเสียบเพราะโอ้ย แม่ไส้อันนั้นถึงแม่ไส้ ขามเปียกที่เสียบ เป็น แบบ ก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคนก็คือ เหนื่อยมากเลยก็เดี๋ยววันหลังพี่แอนมาเล่นให้ดูใหม่แล้วก็ อ่าถ่ายถ่ายพัฒนาการอะไรมาวะ ความคืบหน้าเออ ให้ดูหน่อยเพราะว่าเขากำลังเทพื้นตรงขอบสระแล้ว
พัฒนาการ
เสร็จก็จะปลูกหญ้าเดี๋ยวพี่แอนมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ ก็คือรอติดตาม พี่แอนด้วยนะคะฝากติดตามด้วยก็เจอกันที่นาทุกคน ลาไปก่อน
น่ารักจริงๆนะบอกเลยว่า